โอเคครับก็สวัสดีครับแล้วก็ไปถามวันนี้ก็จะมาดูซี Skibidi War อี พีที่หนึ่งร้อยสิบของช่องคุณดอมสตูดิโอฮะของคุณ
อ่ะ
Virlance ทุกคนเวอร์แลน
Virlance Virlance ไม่ใช่ดอม
ดอมมันเกี่ยวเหี้ยอะไรก่อน
ดอมยังไม่ลง
เขาบอกดอมดอมบอกไม่เกี่ยวเว้ย อันหนึ่งทุกคนอาจจะนานสักนิดนึงเพราะว่าผมต้องหาภาษาไทยอ่ะไป
ไม่ครับ
เอาเชี่ยเนี่ยปิดแม่งเลย
ไปเร็ว
มันคลิปยังไงเนี่ย
ว้า
อืม
ว
อะไรดิมันเป็น
เวอร์แลน
ยังไม่ได้ดูตอนนี้เลย
อ่ะตอนนี้แหละ Virlance ภูมิใจเสนอ เป็นยังไงบ้าง
บ้าง
โอเค
บ้างไง
นี่คือใครอ่ะไททันทีวีแมนกูว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ไททันทีวีแมนทีวีแมนธรรมดา
หึใช่ร่างเก่าหรือร่างใหม่หรือใคร
อ๋อ
นี่
เอ๊ะ
เขาน่าจะไปหาทำนะ
เจ้าตัว
ฮะ
ที่ดิวคือมันสุดท้ายนะคนคนแรกในการสปีกเกอร์สไปเดอร์การนี้ก็คือคุณคุณ Virlance นี่แหละ แกงกันสักงั้นแกงกันสักงั้น เอ๊ะพี่ยอให้เป็นไง
เหมือนว่าสองตัวนั้น
นะโซน่า
นั่นไง
ว่านึกว่าโซโลน่า
อะไรวะน่ะ
มีการปล่อยให้เข้าร่วมกันด้วยเนี่ย
รอบรอบรอบเข้าใจครับ ดูสองรอบตอนรอบแรก
อืม
เขาไม่เอาเนี่ย
ที่ไม่ท้าทาย ตอนนี้ ฮะ ร้อยเดี๋ยว
เอาหลับซะงั้น
แม่งทำไมวะ
Well, it's time for him to put that sonar to good use. Yeah, supplement time.
ตอนนี้เหลือฐานทัพใครบ้างเนี่ย
ทีวีแมน
That's pretty cool, huh? Bet yours couldn't do that.
สปีกเกอร์แมนไม่อยู่แล้วตอนนี้ก็มีของทีวีแมนคอมพิวเตอร์แมน
คาเมล่าก็ไม่อยู่แล้ว
สกิปเด
Attention.
ตอนนี้เหลือแค่ ของทีวีแมนกับของสกิบิดิ
We come in
อ่า
หรือเปล่า
เป็น เอา เอากดซะงั้น
peace.
Oh, shoot, sorry. Uh, I should have let you finish that sentence.
ไหน
Uh, go right ahead.
นี่
The Phantom. She corrupted the mind of our leader, made him a puppet.
บอสเดี๋ยวเขาฝั่งของบัตรโพเซอร์โคตรเยอะ
Unheard betrayal.
เยทีวีแมนนะ
It was a
โอ้มี
โอ้
bad idea to summon these traitors, but
พันเจอร์ทีวีแมนนี่เองนึกว่า
desperate times call for desperate decisions.
กูเชี่ยอะไรพันเจอร์ทีวีแมนเหรอ อุ้ย
Now your enemy is our enemy,
อัปเกรดมาโหดจัดอะ
and that makes us allies. At least for the time being.
How do we know we can trust you?
Please look around me. We are numbered, but we can still fight.
อืม
Let us help.
แม่งตัวของเอคอมพิวเตอร์มันได้ยึดตัวของเอ เอมเพอเรอร์เอ็มเพอเรอร์เอ็มเพอเรอร์เฮยไปแล้ว นั่นคืออะไรอะ อะไร
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวคนใช้คอมพิวเตอร์แมน
ใครอ่ะ
อะไร
เปล่าวะ
Looks like our time's up.
ไม่นี่
Good thing we managed to seize and harness the
น่าจะเป็นอ่า
เฮ้ย
power of the
ฝั่งพวกสกิบิดีมาก
ของอัปเกรดโคตร
Trialium crystal in time.
เท่อะทุกคน
รู้จัก
เย้
Now we just have to hope it works the way it's supposed to.
เชี่ยฝั่งเขาฝั่งเขาอัปเกรดโคตรเท่อะดูดู หน้าจอดิไม่มีสี
I'll go check on Verona and see how the battle armor installation is coming along.
ม่วงสลับด้วยอย่าง เท่
ใช่
ดู
จัด
หน้าจอเนี่ย
Time's up.
เย้เนาะ
They're here.
Sounds good.
ไม่ทำต่อคอมพิวเตอร์ใหม่เลยหรือ
I'm guessing that means the installation is done.
เปล่าเนี่ย
โอ้
You would be
ใช่
อย่าทำคนมีแต่การอัปเกรด
correct.
หน้ายิ้มดิหน้ายิ้มแบบยิ้มจัดๆอะ
Uh, what happened?
เออเรื่องพ่อผมไม่เต้เที่ยงไม่
What can I say, really? Uh, I made a few modifications of my own and uh, cleared it with the administrators, naturally. She's just perfect.
นี่คืออะไร
Not gonna lie, that caught me off guard. But I can see the potential in the new armor.
หน้าเปลี่ยนไปว่ะ
Sleeker, more aerodynamic design reduces drag and makes her flight more agile and efficient.
เปลี่ยนเป็นเดียวมั้ง
Verona.
มีแต่รอยยิ้ม
Such a pretty name. I do hope you understand that if you continue to fight us,
Hmm?
there is no
อ่าแต่อะไรจริงเนี่ย
victory. Even if, by some miracle, you succeeded, you would no longer serve any purpose to the humans who exploit you.
คืออะไรอะ พลังงาน
You are their puppet,
หลังคือใคร
Verona.
โอ้ไม่นะ
Allow me to cut those strings.
ไอ้เข้าเลย
No, you're lying. I'm not falling for your tricks.
Oh, sweet one.
ไม่ไม่ไม่
If only you knew the depth of their deception.
จริงใช่ไหม
The world they clung to
เท่ว่ะ
before the skies.
เย้เท่เจ๊มันทำโคตรเท่
ได้ไงมา
Let me peel back the veil
เริ่ม ย้ายที่มาได้ไง
and show you what they never wanted you to see.
เจ๊พลังโกงข้าพเจ้าไม่อยากโดนสิ่งนี้
เอาโฆษณา
กูไม่อยากโดนสิ่งนี้ว่ะแต่ก็ต้องโดนเนาะไอ้คลิปเวลาดูเนี่ยโอกาสโดนคือมันเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์อะมาดูมัน
Boost Mega Brand Sale ลดสูงสุดหกสิบเปอร์เซ็นต์จากสินค้าแบรนด์ดังกว่า
อืมดูมัน มาดู
สองพัน รายการที่
อ่าดูมัน
สาขาและออนไลน์
ไม่เกี่ยวกับกูเลยไอ้เหี้ย
There you go. Ah, shoot. Uh, <laughs> I took a video instead.
Hey, keep it rolling. Turn the camera around. So, how do I look?
Hmm?
ตั้งแต่ยุค
You look amazing, honey.
เอาเอากล้องมาได้มามาติดไว้ที่ตัวแล้วอะ
Aw. You're too sweet.
อ่ะ
God.
No at go นั่นแหละกว่าไม่น่าใช่นะเออก็ไม่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
แอดโก็ไม่แน่แอดโก็ไม่แน่เออมันก็ไม่แน่
นี่นี่พวกแอมเพลเลอร์วะเนี่ย
เออใช่เนี่ยมันมีกล่องเคยแอปเปิลอะ
เดี๋ยวนะเราดูเราดูถูกจักรวาลหรือเปล่า
แอมเพลเลอร์
Earth once belonged to them alone.
หน้าหน้าคือด่วนด้วย
In their perfect little world, there was no place for the likes of you.
เราดูผิดช่องหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
And
เหมือนว่าเธอ
there never will be.
ดูเหมือนว่ายายนี่จะเจรจากันไม่
The moment you outlive your purpose, they will cast you aside like
อะไร
สายหัวใหญ่เลยครับพี่ตุ้ม
garbage.
No, it, it, it it's it's not.
ไอ้ยายนี่ ก็ก็จะประมาณแบบว่า
It's not true. It can't be true.
เป่าหู
เขาสู้หายได้
There's something wrong.
เจ๋เกิน
Verona, Verona, wake up.
เอา
เอ๊ะ
เอา
ชิบหายละ
เอา
ไม่นะไม่นะไม่นะ
ชิบหายละงานงอกละโอ้โองานงานงอกสามงานละเชี่ยโหดซะด้วยอะ
ใช่งั้นงอกเลย
มีการสิงกันด้วย
เฮ้ยมันแบกมาได้ โอ้เก่งใช่ไหม
แล้วมันเข้าไปได้ได้ยังยังไงเนี่ย
เข้าสิงได้ด้วยเหรอ
แม่งเก่งสัสเลยตัวเนี้ย
เออลืมไปว่าความสามารถของ
เย้เด้อเอาแล้วของเทศ
เป็นทำ
มา เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ไม่ก๊อปใช่ไหมครับทุกคนนี่นี่ไม่ก๊อปใช่ไหมหรือว่าไง โอ้
อะไรเนี่ย
เหี้ยเวอร์จัดเอาแล้วเอาว่าช่วยยังไงเนี่ยฮะ มันช่วยยังไงเนี่ย ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนเคยไม่ใช่เหรอวะอันนั้นอ่ะไอ้เพื่อนเคยไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมน่ะ ตรงกลางอ่ะ
อืม
อะไรมัน มีแต่ตัวใหญ่มี
ดูเม่นถอดออกมาละ
เกิดเป็นเอ็มพีเฮดอ่ะอุ้ยเจ้าคนเฮ้ยพีนี้เอาว่ะ
เว่าจริงแต่เป็นลำแข่งของจีแมนไม่ใช่เหรอ
เย้เนาะ เย้
จิโร่
เอ็มพีเฮดแหละ
อัปเกรดเป็นสกิแมนว่ะ
ไม่นี่มันยานนี่หว่า อุ้ยเชี่ยได้ท่านมาช่วยวะ
อู้
โอ้
อู้
โอ้ ได้เวลาโชว์ของสินะเฮียข้างหน้า
เออ เลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่ใหญ่นะไม่เป็นไรเท่โคตร เอาวะ เอาวะ
อ่า
เอาวะ มันมีปืนกาเมตี้ มาเว่เหรอ ไม่นี่ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ
ไดเอเลี่ยนมั้ง
ไม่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 ใช่ไม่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 ใช่
จีแมนเหรอ
อ่ะเอาอีกเพอเหรอ ก็ไม่แน่นะ
เอาไปโดนจับ
เดี๋ยวพวกมาตีกันอีก เอาฝั่ง
นี่มอเวตัวอะไรอ่ะ
ถามคุณคุณนะ
เกินไม่แน่
มอเวใช่ไหมเนี่ยเออว่ะมอเวบอกว่า โอ้ โห
โอ้
เฮีย ว้าว
อัปเกรดเป็นคอมพิวเตอร์
โอ้โห โอ้ โห เฮ้ยโหดจัดเลย แล้วโคตรเท่ด้วย เย้เนาะ
ได้
เฮีย อย่างเท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแวโหดนะ
ไปเข้า
ไม่กระจอกนะมาแว ปืนมันพลังงานอะไรนะไอ้ไอ้ตัวมาแวน่ะ
โอ้ถึงกับไฟขึ้นเลย
เรียบร้อย
อ้าว
แต่ลืมหรือเปล่า ที่ตอนเปิดตัวใคร
เรียบร้อย
หนูว่าเราจะเป็นผู้หญิง
เย้อย่างเท่เลย อัปเกรดหน้ามาโหดจัด
โอ้
มาแวมันกลับแน่เปล่ากลับมาโอ้ไม่นะ
จะตาย
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า
เออตัวอะไรเนี่ย จะบอกว่า คอมพิวเตอร์ใช่ไหม
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
นั่น
มันมาจริงด้วยว่ะกูคิดว่าไอ้เหี้ยมันมาแน่นอนนะมันมาจริงดูดิมันมาแล้วไอ้เหี้ยว้าว เกินไปโอ้โหเกินไปว่ะไม่ไหวมันไม่ไหวเคลียร์
เออ
ด้วยเหมือนกันคนดูใหม่อีกรอบนึงไม่ไหวจะเคลียร์ทุกคนมันโหดเกินว่ะแล้วจะเคลียร์ยังไงเนี่ยไอ้ชา
ก็
เราวิธีการฆ่า Toilet Emperor ร่างไอ้ร่างในคอมพิวเตอร์ไหม
ไม่รู้แฮะยังไม่ได้ดูข้อมูลขนาดนั้น
แต่
เดี๋ยวจะหาดู
หายไปแล้วแหละ
พอเห็นเอ็มเพอร์มันโหดชิบหายเลยแหละ
ใช่ เมื่อฝ่ายเมื่อฝ่ายศัตรูคนอยู่ฝั่งในไม่ใช่โหดจังวะเมื่อฝ่ายศัตรูเมื่อฝ่าย
ฝั่ง กากฝั่งใช้อะโคตรเก่งเลยเหี้ยเครื่องอะแบบเนี้ยเครื่องเลยชีวิตจริงก็เหมือนกัน
เออ
แอบใหญ่อะ
เขา เหมือนว่า
มีหายหรือเปล่า
พี่ใหญ่ไม่โคตรแอคเลยจังหวะเนี้ย
พี่ใหญ่ไม่เท่าไหร่
เตะ เตะหมด
อ๋อรู้ละแสงกันนั้นใคร
ปีกเจ็ดอ่ะร้อย
ดูมันดูมัน
เรียบร้อย
ตัว
ตัวแค่คือสองนิ้วเลยนะประเด็นอะไม่ใช่ไม่ใช่สองนิ้ว
เอส ยี่สิบหก Gold ยู เอช ที โฉมใหม่ผสมอัลฟาสฟิโกไมอิลิน
กูต้องโดน ต้องโดนแบบนี้ทุกคลิปเลยมันเป็นอะไรกับกูโฆษณา
Well, it's time for him to put that sonar to good use. Yeah, submarine time. That's pretty cool, huh? Bet yours couldn't do that.
Attention.
อ้าว
We come in.
ตกใจหมดเลยเวนอ่า
เอาโดนกดสงัดอีกแล้ว
Peace.
Oh, shoot, sorry. Uh, I should have let you finish that sentence. Uh, go right ahead.
The Phantom. She corrupted the mind of our leader,
เข้ามาใน ถามคอมพิวเตอร์แมนได้
made him a puppet.
พี่ดูอันตรายไหม
Unheard betrayal. It was a bad idea to summon these traitors.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่ายสกิบิดิ
Desperate times call for desperate decisions.
มันคือที่มีแค่เนี้ยนะไม่ไม่ว่า
Now your enemy
อีพีหน้าวะ
is our enemy, and that makes us allies.
แต่ตอนนี้เหลือแค่สองสามหน่อหรือเปล่า
Being
โอ้ยไททันนี่หนักแล้วแหละ
How do we know we can trust you?
ไอ้ เออได้น่าจะโหดมากเลยอะ
Please look around me. We are numbered, but we can still fight.
เออน่าจะ น่าจะรับมือยาก
Let us help.
รับมือยาก
เดี๋ยวไงดี
น่าน่าเป็นใจให้เข้ามาช่วยน่าต้องมีใจให้เข้ามาช่วยอ่ะ
ไม่ก็ G-Man สองจุดศูนย์ที่ไม่ใช่ในร่างปัจจุบัน
ฮะ จี เอ็ม มันมันยังไม่ได้โดน
Looks like our time's up.
ก่อนคอมพิวเตอร์เลย
Good thing we managed to seize and harness the power of the
ไม่ใช่ว่า
ตอนนี้
จะมี
in time.
ใช่หรอ
ก็คือ G-Man
ใช่ว่า
ออก
Just have to hope it works the way it's supposed to.
เขาได้อัปเกรดโหดจัดอะดูดิ
I'll go check on Verona and see how the battle armor
Mm.
สกินใหม่เปลี่ยนเลยอะแล้วเนี่ยเปลี่ยน
installation is coming along.
skin ใหม่หมดเลยอะ
Time's up. They're here.
skin ก็สวยเลย
I'm guessing that means the installation is done.
You would be correct.
ตัวผู้หญิงมันก็ทำดีจริงทุกคนผู้หญิง มีมีสีม่วงสลับด้วยโคตรเท่
แต่ว่า
What happened?
ในในในจักรวาล Virlance ใครเป็นอ่าพระเอก
What can I say? Really, uh, I made a few modifications of my own and uh, cleared it with the administrators, naturally.
ใช่และ และและท่านตัวไหน
ตายมันน่ากำเต็มตัวเลย
She's just perfect.
อะไรท่านเหรอ
ใช่มันน่าจะต้อง
Not gonna lie, that caught me off
เตรียมตัวอยู่
นี่จักรวาลนั้น
guard. But I can see the potential in the new armor.
มันน่าจะไม่มา เข้ามามันก็แพ้อะดิไม่รู้วิธีการรับมือกับสงครามอะเนี่ย
Sleeker, more aerodynamic design reduces drag and makes her flight more agile and efficient.
ไม่รู้วิธีการรับมือ กับตัวพี่ มันก็เหมือนท่านทีแวนอะที่แม่งมาหาไอ้ตัวสามตัวน่ะแบบไม่ได้รู้ข้อมูลเลยอะ
อ๋อ
ตอนนั้นอะ
That if you continue to fight us,
หลังจากหลังจาก ที่โดน เสียบเหล็กใช่ไหม
there is no
ฮะ
victory. Even if
ฮัลโหลลืมใครหรือเปล่า
you succeeded,
ว่าไง
you would
ฝั่งนั้นมีไทเอเลี่ยนอยู่ตัวหนึ่ง
any purpose to the humans who exploit you.
อ๋อ ยังไง แล้วสู้ยังไงวะเนี่ย
You are their puppet.
เออ
ดูเหมือนว่า
ไทเอเลี่ยนพอรู้ความสามารถอยู่ไม่ใช่หรือไง
มัน
Allow me to cut those
ดูเหมือนว่ายายนี่น่าจะชื่ออ่า
No, you, you're lying.
จันทอมใช่ไหม
ใช่
I'm not falling for your tricks.
ใช่
Oh, sweet one. If only you knew the depth of their deception.
พวกสังเกต
ต้องหาต้องหา
Clung to before the skies.
ตอนแรกแม่งแม่งไม่สังเกตแต่คำพูดเลยพอสังเกตอีกทีหนึ่งอ๋อเข้าใจละ
Let me peel back the veil
ว่ามันมีแต่ตัวคนใหม่
and show you what they never wanted you to see.
อืมมันดีจริงๆเลยเนี่ย อืม
There you go. Ah, shoot. Uh, <laughs> I took a video instead.
Hey, keep it rolling. Turn the camera around.
มันติดได้ด้วยเหรอ
How do I look?
You look amazing, honey.
Aw, you're too sweet.
Oh my god.
ยังไม่รู้ว่าทำไมพวก Emperor ถึงโจมตีคนถึงโจมตีมนุษย์เนี่ย
มันใช่ Emperor เหรอวะ Emperor เป็นสีไม่ใช่เหรอวะตอนแรกอะมันไม่ใช่สีแดงนะเฮ้ยนี่ฝั่งอะไรเนี่ยอย่าบอกนะฝั่งใหม่อ่ะไม่เอานะมันสู้ยากกว่าเดิมนั่นน่ะฝั่งแอตโต้ไม่แน่ อันนี้ไม่แน่ว่ะ
Earth once belonged to them alone.
Oh, there
In their perfect little world, there was no place for the likes of you. And there never will be.
มันคือว่า
The moment you outlive your purpose, they will cast you aside like garbage.
No, it, it, it it's it's not it's not true. It can't be true.
There's something wrong. Verona, Verona, wake up.
โอ้
มันจะออกมันจะมาคือของสินะ
ฉันสอบฉันสอดรามฉันสอดรามของคอมพิวเตอร์แมน
What is this?
ชามึงบ้านใช่ไหมคอมพิวเตอร์มันไม่ไม่โคตรไม่โคตรอันตรายพออ่ะพอโคตรอันตรายอ่ะแม่งเกือบตายอ่ะ
ใช่จะทดสอบเขานะ
ฝั่งมันดูชิว
เขาดูเป็นแบบ
มันดูชิวจริงแต่มาแววมาไงมันมาแอปตัวแล้วประเด็นมันมาแอปตัวอีพีล่าสุดเลย มันก็โหดนะไอ้มาแวร์ก็โหดจริงแหละแต่ว่า
แบบนี้แล้ว
แต่หัวหน้ามันอะดีพอยเอ็มเพลเลอร์อะนั่นแหละอันนั้นโหดจริง
ใช่
สงครามมันชิวจังวะ ที่อาจจะเดือดอยู่นะแต่ว่าเดือดเดือดอยู่นะ ที่กองแม่งขี่ไม่กันขี่ไม่กันเป็นโอเอเวน เอ้าไปฆ่ากูจะฆ่าทำไมไปฆ่ามาแวะก่อนไอ้เหี้ยร้อยโดนชีวิตอ่ะ ร้อยเยี่ยม
ร้อย ต้องเสร็จจอแน่นอน
โดนจับไปในน้ำก็ชนะมันไม่เก่งไม่เก่งในน้ำเนี่ยเก่งในน้ำขายเลย
เดี๋ยวทะเลเหรอนึกนึกว่าดิน
ทะเลทะเล
ซัน ซี แอน อี เอส พี เอฟ ห้า
อีกแล้ว
พี เอ บวกบวกกันแดดบำรุงจบครบในซองเดียวเลยค่ะ
ขอรับผมโฆษณาโฆษณาติดเนี่ยไม่มีไม่มีทำหาอัดใหม่นะอัดใหม่ยากอัดไม่ได้ สั่งไม่ได้เปอร์เซ็นต์ เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์วะ แล้วกดท่าแบบนี้เลยมัน
ไอ้
อยากอยากรู้ทำไม
ตัวสิงได้มันจะอยู่ด้วย ถ้าเราเอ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 าออกจากการสิงได้อะมันจะโคตรโหดเลยเว้ย
แต่การสิงมันอยู่กับอ่าที่ชอบไม่ใช่
คอมพิวเตอร์แมนเนี่ยน่าทำมาช่วยได้ยิ่งไทยิ่งไททันเลย
นี่มันผู้หญิงกับผู้ชายนี่
นั่นสินะตัวเมียตัวผู้วะ
ตอนไม่ใช่ร่างสองทำไมดูง่ายกว่าร่างแรกอีก ไม่สิร่างแรกดูง่ายกว่าร่างสองนี่หว่า
เออร่างแรก ตัวตัวผู้ชายร่างหญิงมัน
ทำให้ผอมลงหรือเปล่ามันก็
โคตรเกลียดอ่ะ
ดูจากการต่อสู้
แต่ดูดิแต่ว่าโคตรเกลียนไหนอ่ะเกลียนชิบหายอ่ะไหม
แล้ว ดูจากการต่อสู้แล้วผู้หญิง ที่ผู้หญิง
ก็ไม่แน่นะใครก็ได้
ดูหน้ารู้
คือผู้หญิงเธอคือผู้หญิง สังเกตจากหน้าจอ
แล้วตัวตัวผู้ชายมันกลับมานี่
นี่ไงตัวปัญหา
มาแวร์มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า ตัวที่มาตัวต่อไปอ่ะคือทอยเอ็มเพลเลอร์เว้ยร่างเอ็กโคแมนเซอร์
หรือลอร์ดเอมเพลเลอร์ที่ยังไงก็ได้
และมันโหดชิบหาย
อยู่ฝั่งศัตรูกับโหอยู่ฝั่งพันธมิตรกับกาก
กูว่าเราต้องเอาตัวของไททันมาช่วยให้ได้อ่ะ ทุกคนก็
ใช่
ทุกคนก็คลิปนี้นะไปทุกคนก็ให้บ๊ายบายหน่อยครับพี่ดิวบ๊ายบายหน่อย
ไป
What the hell
งาน
มึงทำไมมึงต้องมาถ่ายคลิปไว้ต้นทำไมมึงต้องมาถ่ายคลิปไว้เฮียต้น
คือกูเพิ่งดู Skibidi Wars ร้อยสิบจบ
กูไอ้เฮีย
Bro please ขอโทษ แต่กูก็ไม่ได้เปิดโหมดปิดการแจ้งเตือนหน่อยมึงไม่ทักเปล่าวะ
อ้าไอ้เหี้ยอู้งาน โอเค ทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคนก็ไปทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อยทุกคนทำบ๊ายบายหน่อย
คุย
ไป
แล้ว